สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตพาทุกคนเข้าครัว เนื่องจากว่าป้าโอ๊ตจะทำขนมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาเปิดตู้เย็นกันเลยนะคะ โอ๊ตได้ ต้ม เผือกนะคะ แต่ไม่ใช่เผือกแบบเผือกจริงๆนะ <laughs> โอ๊ตจะเรียกว่าอะไรดี เป็น หัวเหมือนหัวเผือกอะ แต่เขาเรียก กาอะไรสักอย่างหนึ่งโอ๊ตจำไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสีขาวๆโอ๊ตก็ปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้ว กับกล้วยนะคะ กล้วยเละๆนี่ โป๊จะทำขนมที่เป็นแบบขนม ตะโก้นะโป๊ดู YouTube มาหลายคลิปมากมายวันนี้มาลงมือทำมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ ผลที่ออกมา ส่วนประกอบอีกอันนึงก็คือกะทินะคะโป๊จะใช้กะทิด้วยแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า โป๊จะไม่แยกนะคะโป๊จะใส่สองสิ่งผสมกันไปเลยนะคะ ก็ต้องบี้ให้เละๆก่อนนะคะ เพราะไม่ได้บี้เอาไว้นะ ต้องบี้ให้เละๆก่อน บี้แล้วนะคะ เพราะไม่ได้บี้จนเละหรอกนะ เพราะก็ให้มีชิ้นเอาไว้เคี้ยวๆมันๆกรุบๆด้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ แล้วก็ผสมกล้วยก็จะเละง่ายหน่อย ผสมคลุกเคล้ากันเข้าไปนะคะ โป๊ไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าโป๊อยากให้มีรสหวานจากตัวของกล้วยแล้วก็ เจ้า เผือกเนี้ย เผือกคล้ายเผือก ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ผมไม่รู้ว่า ภาษาไทยเขาจะเรียกอะไรได้บ้างนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้ <laughs> แล้วผมจะใส่แป้งข้าวเจ้าไปนิดนึงนะคะ ปริมาณก็กะเอา แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ มันก็จะเปิดไฟที่เตานะคะ ผมจะใช้วิธีอบนะคะ เปิดที่ สามร้อยห้าสิบ ไฟอ่อนๆ เตรียมถาดนะคะ เพราะใช้ถาดเท่านี้นะ ขนาดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เอากระดาษที่ทำคุกกี้นะคะ ปู เวลามันสุกแล้ว เวลาขนมสุก เวลาขนมสุกจะได้ไม่ติดถาดนะคะ แล้วก็ เอามาใส่เลยนะคะ ขนม จริงๆแล้วโบ๊ทอยากจะใช้ ตัวถ้วยนะ ที่เป็นกระดาษคัพเค้กอะ โบ๊ทไม่ได้ออกไปซื้อไง เพราะถ้วยที่โบ๊ทมีอยู่ มันเหลือน้อยและไม่น่าจะพอ อันนี้คือสิ่งที่คิดเองนะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดูใน YouTube มานะ แต่พอจะเห็นว่าเออเขาใช้ส่วนผสมอะไรไง ที่ทำขนมถ้วยนะ ไม่ใช่ขนมถ้วยดิ ตะโก้นะ นี่โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองว่าจะใช้วิธีการนึ่งนะคะ ไม่ใช่นึ่งอบนะคะ วิธีการอบ อบอ่อนๆแล้ว เดี๋ยวจะทำกะทิสำหรับ ใส่บนด้านบนหน้านะคะ เอาละเดี๋ยวเรารอเตาร้อนแล้วก็เอาใส่เตาได้ ตั้งอบไปสัก สิบนาทีก่อนโบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงโบ๊ทจะดูเรื่อยๆนะคะ คราวนี้มาเตรียมกะทิกันนะคะ ตั้งกระทะเลยนะคะ โบ๊ทมีกะทิกระป๋องอร่อยดีนะคะ กะทิคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเถอะ ใส่น้ำล้างกระป๋องเล็กน้อยนะ ใส่แป้งข้าวเจ้านิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ นี่โบใช้ไฟเบอร์หกนะคะ ไฟเตาโบมีทั้งหมดสิบเบอร์นะ ใช้เบอร์หก กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า กะทิจะเหนียวข้นแล้วก็เสร็จนะคะ รอบแรกขนมอบเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าใช้ได้ไหมหรือว่าต้องอบต่อนะคะ นี่ ก็ดูเหมือนจะสุกอยู่นะ ว่าโบอบต่อนิดนึง ก็ดูเหมือนสุกนะโบจะอบต่อให้แข็งตัวอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ใช้ไฟ สี่ร้อย แล้วกันครั้งนี้นะคะ แล้วก็อบต่อไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ กะทิตอนนี้ก็เริ่มข้นแล้วนะคะ กะทิก็ข้นแล้วนะคะโบ๊ทปิดไฟแล้วนะ แล้วก็รอขนมสุกกะทิก็เย็นตัวพอดีอ่ะ แล้วจะเอากะทิราดหน้าบนขนมนะคะ รอบที่สองนะคะ โบ๊ทจะเอาออกแล้วนะสุกสุกแล้วนะคะแล้ว นี่โอ้ยสวยงามสวยงาม จัดการเอาวางไว้บนเคาน์เตอร์เลยบนเคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์ตรงนี้คือเตานะคะ แล้วโบ๊ทก็จะเอากะทิข้นๆของโบ๊ทนี่แหละราดด้านหน้าไปเลยนะคะนี่ โบ๊ทมีภาชนะใส่ได้ไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน โบ๊ทจะเปลี่ยนนะคะจะเอาขนมมาใส่ไว้ในจานแก้วอันนี้นะคะ ตัวขนมเขาไม่แข็งนะคะเขาก็จะมีความ นุ่มๆ เพราะว่าเนื้อกล้วยแล้วก็เนื้อของ เจ้าเผือกปลอมนะคะเผือกปลอมเออโบเรียกเผือกปลอมดีกว่า ผสมกับแป้งข้าวเหนียวไงมันก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะนี่คือ ผลที่ คาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะอ่ะ เจ้าเนื้อขนมก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ ถ้าโบทมีถ้วยเล็กๆอ่ะก็จะพอดีแหละ เกลี่ยให้เต็มถ้วยไว้เลย สังเกตดูว่าจะมีเนื้อเจ้าเผือกปลอมอยู่นะคะนี่ ผสมกับเนื้อกล้วยนะคะ อืมอร่อยอ่ะ แล้วทีนี้โบทก็จะราดเจ้ากะทิข้นๆของโบทเนี่ยนะโปะหน้านะคะ เศษกะทิในกระทะนี่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโบทจะต้ม ผักนะคะโบทจะใส่น้ำแล้วก็ต้มผัก กินกับน้ำพริก นี่ราดให้ทั่วเลยนี่นะคะ นี่เท่านี้นะคะเราก็มีขนม เหมือนตะโก้นั่นเองนะคะกินแล้ว เดี๋ยวจะลองชิมดูกะทิโบทก็จะหวานมันนะประกอบกับเนื้อขนมเนื้อขนมก็มันๆนะนี่ น่ากินอ่ะ อืม อร่อยโอ้ยมันเป็นแบบตะโก้เลยแหละทุกคน ตอนนี้โบทก็ ปล่อยให้ หายร้อนสักเล็กน้อยนะคะ ไปแล้วนะขอบคุณที่มาดูนะคะบ๊ายบาย